วิวลินค่ะเสิร์ฟ แรกสวยค่ะ ตีมาลูกนี้เก็บได้บอล2โยนบอล3ข้ามไปก่อนค่ะโปรเฟก บอลสั้นมาลูกนี้โอ้เหนียวค่ะริสา สุพินาไม่มีจังหวะนครนนท์ได้บุยครั้ง จังหวะนี้ไม่เต็มมือเท่าไหร่ แต่ไปก่อนนะคะ โดนพรอัดมาอีกที่ยังเก็บได้ค่ะโปรเฟก สุพินาต้องแก้ไข ได้บุยอีกครั้งค่ะนครนนท์ หยอดมา ก็ยังรองกันทันค่ะ อิสาเคาะข้าม นครนนท์ให้บอลสั้น ตอนนี้เป็นคะแนนนะคะจังหวะลูกของทิชกรค่ะ โอ้ยกลับมาสวยค่ะ ตีมาลูกนี้ยังรองได้ค่ะนครนนท์ กติกาวางลึก ยังเก็บทันค่ะโปรเฟก ต้องโยนข้าม แล้วบอลสั้นค่ะสุชนันโอ้เหนียวค่ะโปรเฟกอดิสาโอ้มาลูกนี้เป็นคะแนนค่ะ ได้พอได้ สุพินาตีมาเก็บได้ค่ะนครนนท์ อัมพาอัดลูกนี้ หนักมากค่ะ นำ4-2 ดนพรค่ะลงมาเสิร์ฟ ผลแรกสวย จุฬาลักษณ์ตีฉีกมายังเก็บได้ค่ะนครนนท์ดนพรวางข้ามมาก่อน โปรเฟกให้จุฬาลักษณ์ลูกนี้ ตีหลุดออกไปเองค่ะ7-2ค่ะ บอลสั้นอารี ยังเก็บกันได้ค่ะนครนนท์ กติกาวางมา โปรเฟกได้บุยครั้งให้อลิสาตีลูกนี้ยังเก็บได้นครนนท์ ให้โดนพรสวนจาก3 เมตรค่ะ เอาค่ะบอลแรกสวย เล่นสั้นมาเป็นคะแนนค่ะคราวนี้นัชนันค่ะตีลงไป จุฬาลักษณ์ลงมาเสิร์ฟ อัมพาโอ้โหบิดเข้ามาสวยค่ะ 11-3 อลิสาค่ะลงมาเสิร์ฟ กติกาโอ้เข้ามาตีตรงกลางแล้วเจอบล็อกค่ะ โอ้เสิร์ฟลึกมาค่ะ อัมพาอาจอีกที่ เก็บได้ค่ะโปรเฟกให้สุธินาสวนคืนติดบล็อกยังรองทัน เปลี่ยนมาที่จุฬาลักษณ์ก็ยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ เปลี่ยน2คนนะคะนครนนท์ โอ้เข้ามาตีได้สวยค่ะอัมพา บอลสั้นมาติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะ เอาข้ามไปก่อนนครนนท์ ให้ศรีนาถหยอดมาโอ้แล้วหยอดดีด้วยค่ะลูกนี้ อยากเป็น8-14นะคะโปรเฟก โอ้โดนพร มาลูกนี้ได้ตีเน้นๆเลยค่ะ9-15ศรีนาถ ลูกนี้ทำได้สวยค่ะ โหนตีไปหน่อยค่ะลิสา โดนพรสวนคือลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะ เปลี่ยนมาให้กติกา ตีมุมตรงลงไปนะคะ 19-9 ค่ะวิภาวีค่ะเสิร์ฟ แรกสวยกติกา เข้ามาตีเองด้วยนะคะ แล้วบอลแรกไม่ดีค่ะ แกไปก่อนนะคะ โปรเฟกจะเล่นซะลูกนี้แต่ตีไม่ผ่านค่ะ ก็ชนะไปก่อนในเซตแรกนะคะสำหรับทางนครนนท์ค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์
เดี๋ยวเล่นค่ะเสิร์ฟต่อ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กติกาวางข้ามมา จุฬาลักษณ์สวนคือลูกนี้เก็บได้ค่ะนครนนท์ อัมพาจาก3 เมตรค่ะเป็นคะแนน สู้กันต่อค่ะ นำอยู่3คะแนนนะคะสำหรับทาง Perfect Ice UVC จะได้บุกค่ะ สุธินาตีมายังเก็บได้ค่ะนครนนท์ กติกาอาดมาลูกนี้ โอ้โหบอล3ยังเอากลับไปได้ค่ะบุกอีกครั้งค่ะนครนนท์ กติกาไปฉลับบล็อกแหมนี่ค่ะเหนียวแน่น สุธินาโอ้โหลูกนี้โอ้แล้วนครนนท์โดนจับฟาวค่ะ แม่สุธินานี่ตีหลุดออกไปแล้วนะคะ แต่จังหวะขึ้นบล็อกของนครนนท์นี่ไปฟาวตาข่ายค่ะ บอลเสิร์ฟของออนนง บอลแรกได้ยกมาหลังให้จุฬาลักษณ์เก็บได้ค่ะนครนนท์ กติกาวางข้ามมาเหนียวเหมือนกันค่ะโปรเฟกอลิสาสู้มาลูกนี้ ยังเก็บทัน สามเมตรลงขวางยอด มาเราไม่ไหวค่ะบอลตกไปแล้ว เอาค่ะคราวนี้บอลแรกพอได้ อัมพาวางมาโอ้เหนียวค่ะอลิสาขึ้นตีมาติดบล็อกยังเก็บกันได้ค่ะโปรเฟก เปลี่ยนมาที่สุธินา3 เมตร 19-15 นะคะ บอลเสิร์ฟของอลิสา ล้นแล้วเจอผลักยังรองทันค่ะ แต่จังหวะตีไม่ได้ สุธินาอาจหนักลูกนี้ตีสลับลอกไป สุธินาเสิร์ฟ บอลแรกสวย3 เมตรกติกาโอ้เหนียวค่ะโปรเฟก โยนมาให้นครนนท์บุกอีกครั้ง อ่อนอนงลูกนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ วิชยาเสิร์ฟมา อัดมาลูกนี้เอาเหนียวค่ะนครนนท์ กติกาอัดหนักติดบล็อก ยังเก็บได้ค่ะนครนนท์ กติกาเคาะมาเอาค่ะโอกาสของโปรเฟก3 เมตรสุธินาโอ้สู้มาแล้วเป็นแต้มเลยค่ะ เอาชนะไปได้ในเซตที่2นะคะ 25-20 ค่ะตีเสมอค่ะ1-1 เซต ดนพรค่ะเสิร์ฟ สุธินาจาก3 เมตรโอ้ลงด้วยค่ะ ผลเสิร์ฟนะคะของทิชกร ต้องแก้ไขค่ะโอ้แล้วสวนเร็ว สุธินาจาก3 เมตรเอาลงอีกค่ะ มาเสิร์ฟของอริสาค่ะ โอ้กติกา มา ข้างหลังนี่โล่งเลยค่ะ เดี๋ยวลินเสิร์ฟ บอลแรกสวยค่ะเอาบอลสั้นลูกนี้ สุพนันค่ะกดลงไป3 คะแนนค่ะโปรเฟก อ่านมาลูกนี้รับล้น สวนเร็วเก็บได้ค่ะโปรเฟก ให้อริสาขึ้นตีติดบล็อก ยังลองได้เปลี่ยนมาที่สุธินา3 เมตรไม่ผ่านบล็อกค่ะ บอลแรกพอได้ โอ้เราให้นัชนันตีมาลูกนี้ รับล้นมา หวางข้ามมาก่อนนะคะ โอกาสของนครนนท์มาที่กติกา เอาค่ะ อัมพานะคะเสิร์ฟ ตามอยู่1 คะแนนค่ะนครนนท์ แล้วบอลสั้นของลุงฤทัยค่ะ เอาค่ะโปรเฟก ตีมาลูกนี้จุฬาลักษณ์เอาฉลับบอลลงค่ะ โอ้โห ชนะไปในเซตที่ 3 นะคะ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 3ทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟ
ทาง โปรเฟกวีซีค่ะ นำ 2-1 ค่ะนครนนท์ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะดนพร บอลสั้นมาเก็บได้ค่ะนครนนท์ ให้อัมพาบิดมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะโปรเฟก สุทธินาโอ้โหสวนเร็วเลยค่ะ เอาค่ะโปรเฟก ไหลมาลูกนี้ ยังเอากลับไปได้ค่ะนครนนท์บุกอีกครั้งค่ะโปรเฟก ให้อลิสาตีฉลับบล็อกเก็บได้เหมือนกันค่ะนครนนท์จะได้สวนคืนอัมพา ไม่ไหวค่ะบอล3ชมกันต่อนะคะ เสือต่อค่ะอัมพา บอลแรกพอได้มาสูงไปหน่อยยังเกี่ยวได้ค่ะ จุฬาลักษณ์วางจากข้างหลังเก็บได้ค่ะนครนนท์จะได้สวนอัมพาจาก3 เมตร นำอยู่ถึง10 คะแนนค่ะนครนนท์ เก็บกันได้ค่ะอัมพาวางข้ามไปก่อน ไหลมาลูกนี้ติดบล็อกแต่บุยอีกครั้งค่ะโปรเฟก จาก3 เมตรเก็บได้เหมือนกันค่ะนครนนท์เล่นสั้นคืนชานั้นค่ะตีฉลับรอบไป ตีวางมาลูกนี้เก็บได้ค่ะนครนนท์ โดนพรอาจคืน โอ้โหเหนียวค่ะรุสุสยา อาจจะต้องแก้ไขเอาค่ะนครนนท์ได้บุยอีกครั้ง3 เมตรอัมพาติดบล็อก เปลี่ยนมาที่ดนพรหยอดมายังเก็บทันค่ะ โอ้แล้วลูกคราวนี้ ตีฉลับบล็อกไปค่ะ บอลแรกสวยเล่นบอล2เสิร์ฟอีกครั้งค่ะทิชยาคราวนี้บอลแรกได้ ขึ้นตีวางมายังรองได้ค่ะ โดนพรอาจฉลับบล็อกยังเก็บได้ค่ะโปรเฟก สวนมาลูกนี้เป็นคะแนนค่ะ ติดบล็อกค่ะลูกนี้ วางข้ามไปก่อนค่ะลิสา กติกาตีฉลับบล็อก โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะบอล3ผลเสิร์ฟนะคะโดยเกวริน แรกได้ค่ะโอ้โหแล้วกติกา ใส่เน้นๆค่ะลูกนี้ ส่วนพรค่ะเสิร์ฟต่อ มาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะนครนนท์ กติกาสวนหนัก ยังเอากลับมาได้เหมือนกันค่ะโปรเฟกต้องโยนข้ามไปก่อน นครนนท์ ให้ทิชกรกับบอลสั้นอดิสารองไว้ได้ ยกให้สุทธินาค่ะลูกนี้ ได้ค่ะไปสลับลอกไป กติกาค่ะเซิร์ฟ มาเปิดไปลูกนี้เหนียวค่ะนครนนท์ เป็นพรวางจาก3 เมตร โปรเฟก ได้บุกให้อริสาวางลึกมายังเก็บได้ค่ะแต่ว่าต้องแก้ไขไปก่อน เอาค่ะโปรเฟก ให้จุฬาลักษณ์วางลึกมาด้านหลัง ปัดข้ามมาได้บุกอีกครั้งค่ะโปรเฟก เปลี่ยนมาที่อริสาแล้วโหแล้ววางมาลูกนี้ เป็นคะแนนค่ะ มาเสิร์ฟของอัมพาค่ะ อริสาตีฉลับบล็อกเอาค่ะเก็บได้นครนนท์ ให้กติกาสู้มาลูกนี้เรียบร้อยค่ะ สุชนันเสิร์ฟ แรกสวยค่ะโปรเฟกเล่นบอล2เกวลินค่ะ เกวลินค่ะเสิร์ฟ กติกาตีฉลับบล็อกค่ะลูกนี้แล้วลงค่ะ บอลแรกได้ค่ะ เอ้าไม่รู้จังหวะกันค่ะนครนนท์โอกาสของโปรเฟกไหลมาเท่านี้เรียบร้อยค่ะ ได้ไผ่นะคะ โปรเฟก ให้มาตรงกลางจุฬาลักษณ์ตีลูกเราไปเองนะคะ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 5 ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคไอซ์ WC
โอ้แล้วนครนนท์ชนะไปค่ะในเซตที่ 5 15-10 คะแนนค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะนครนนท์เอาชนะโปรเฟก ISUVC ไป
ด้วยคะแนน 15-10 สรุปผลการแข่งขัน
3-2 เซตค่ะ 25-14 20 25
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคไอซ์ WC
25 ขออภัย 23-25 25-12 แล้วก็ 15-10 คะแนนค่ะ
ด้วยสกอร์ 3-2 เซต
ก็เก็บชัยชนะไปได้อีกนะคะสำหรับทางนครนนท์ค่ะ